นั่งนี่ก็เห็น
ครับมื้อนี้ ดีเนาะครับ ว่า
เริ่มเลยไหม
พี่เพิ่นมาเล่นนำ ที่บ้านใดเนาะพี่
เขา น้องมาสั่ง
หนองมันสร้าง บ้านหนองมันสร้างโอ้จากทางดงบังตัวนี้
แวะ
เพิ่นมาเล่นนำเพิ่นก็เลย
แวะผ่านมาเลยซื้ออันนี้มา
ซื้อตำปลามา
ตาม
สู่ผมกินครับ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ นี่เบิ่งเอาเด้อตำปลาพี่น้องเด้อ
เขาเที่ยงกับท่านกินพอดีแหละได้การเลย <laughs> กินน้ำกัน
เออ
เอาซ้ำนี่ไปก่อนงบประมาณว่าไร
<laughs> อันนี้ลูกหลานเหรอ
<laughs> แม่น หลาน
ผมกะ เพื่อนมื้อเช้าเดี๋ยวเขาจะไปกินข้าวกันอยู่งานตลาดกินกับข้าวเรา เพิ่นเอามาได้ใด ครับ นิดหน่อยเขาก็มาเขารู้จักหลาย มาเล่นนำอยู่
ที่แรกนึกว่ามีห้องน้ำแล้วนะเห็นก็สร้างห้องน้ำ
มากินนำบ่ ห้องน้ำมันบ่มีหรอกครับที่นี่มันสร้างบ่ได้มันเป็นที่นา เคยขอเพิ่นแล้วเพิ่นสิแพง เพิ่นก็บ่ อันนั้น ยอมสร้างเป็นที่เพิ่น ปัญหาหลักๆ
เดี๋ยวมาเทียนึงแล้วได้ชื่อได้ปะที่ว่า ไปเฮ็ดงานนะ
ไปเฮ็ดงานมาดิ
งานจอบ
งานจบ
งานมือเดียวก็เลยนั่น ก็เลย ว่าอยู่เฮ็ดงานไหม
อืม
เป็นส่วน
เคยมาเล่นนำผมมันเถาะ
ลัดมาทางแต่ทางไหน
ที่
แสดงว่าแฟนขับไลน์ว่ะชื่อว่าอะไร
หลายคนจนจำบ่ได้เลย จั่งผู้ใดมาเนี่ย อืม ในบ้านน้อย น้อยอยู่ในบ้าน ขึ้นบ้านไว้เพื่อนน่ะบ่เข้าไปอยู่
เด็กน้อยมักไปตีเด็กน้อย
เดี๋ยว แค่น้ำใส่ในกระติกผมหน่อยเอามาสู่เพิ่นกินนะ
ซุ่มเด็กน้อยสองคนมักไปตี
นี่มาของเพิ่น
มาเอามีเหียน
อืม
มีเหียนจะสิมาบ่มา
อืม หน่อยว่าดิ
พาเปลี่ยนไป ไปซื้อไปจ่ายนะ ไปถึงไหน
หน่อยมัน เมื่อคืนนี่ก็ มีคนมาเห็นมั้ง ครับเล็กหน่อยมันก็ บ่ได้แช่อ้ายน้ำแข็งอะนะ
ลงตรง
บ่ทันแช่บ่ทันแช่ ยกมาทางพี่นะกระติกน้ำ โอ้ซื้อตัวดินมา
โอ้เข้มเดี๋ยว
อ้าวพี่ น้ำแข็งมีเด้อน้ำแข็งเด้อ น้ำแข็งใส่
โอ้ย
เอาไปหยิบลงเฟซจังหน่อย
เอาเลยครับเอาเลย
เอาละ
เอาเป็นวิธี
เก็บออกเก็บออก พี่เปิดฝากระติกบาทเลยพี่
เอาบักหลากำแพงคือบ่กินตำหุ่ง
บ่อยาก
ตำว่ามันตำหุ่งเนี่ยครับตำซั่ว
นี่ครับ
ตำปลา
ใส่แคบหมูมาจากกันเลยครับ ไม่กินแคบหมูกัน จะแคบครับ
คนเฮาเลย อายุไล่ไปข้างหน้าเนาะ
ยังครับสวัสดีครับผม มื้อนี้ โอ้ย ดีใจหลายเพิ่นมาเยี่ยมมายามขอบคุณหลายๆ เออมาเล่นน้ำ แค่เพิ่นไปธุระหยังเนี่ยแหละครับแต่ว่าเพิ่นแวะมาเล่นน้ำ <laughs> ซื้อตำปลามาสู่กิน มานี่ก็จอดถามว่าอยากกินหยังบ่สิไปซื้อมาสู่กินนั่นน่ะ ผมก็เลยว่าแล้วแต่ซั่นดอก
เดี๋ยวเนาะ อยู่ในเขตคนหลายอะครับ ในเขตเนี่ย
บ่ เฮ็ดแบบนี้ครับ
ด้วยความคิดถึง
โอ้
หมู่หลายโอเค ตะกี้ไป สมัยตะกี้ไปตั้งเวทีหมอลำนะ
ครับอืม
หมู่เลยไปหลายซุมหมู่นักร้องหมอลำ
อืม
เราคนธรรมดาหลาย แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปเรียวเที่ย
อือหือ อืม พี่เคยไปอยู่น้ำหมอลำเหรอ
แม่นนะ
อ๋อหมอลำ หมอลำคณะเด้
ไปที่ได้ใช่ใจกันด้วย
โอ้ คณะใหญ่เลยเดี๋ยว บ่สิริชัย อยู่บ้าน
ไปเป็นคนด้วยซื่อดอก
อยู่บ้านหัวหน้าสร้างไอ้เดี๋ยว อยู่บ้านทางดงบังบ้านเพิ่น มาจากไอ้หนุ่มผมยาวบ้านดงบังมา
ผู้ใด
จากเกี่ยว
เอ้ ว่าถามอ้ายว่าเพิ่นอ๋อครับ
เจ้าถามหา
รู้จักคนบ้านดงบังหลายบ่
เออเจ้าจะซื้อคนซื้อมาพัดบ่อยู่บ่ต้องบัง
อ๋อ
ผมยาว
อ๋อ มาดูเองเหรอ
ว่าครับผมมีแต่ไปเล่นเนี่ยพุ่นล่ะอยู่เรื่องในไปเล่นกับเราคือเราเฮ็ดนา
เด้อ
แล้วก็ไปมาที่ล่ะ
ที่มีสองหมู่อยู่หั่นสองหมู่หรือสามหมู่
โอ้บ่ต้องบังนี่มัน
สอง กลุ่มน้อยกบก
บ่แม่นคุมน้อยเนาะคุมใหญ่เติบไปเด้
โอ้แสดงว่าอยู่กลุ่มนี้คนมันหลาย ส่วนหลายฮู้จักแต่ซุมเล่นหันเล่นไปตี
แต่ว่าเราเห็นแต่หน้าตาเราวะ หน้าตามันก็จะซ้ำกันแต่ว่า
แต่ว่าบ้านบางก็มีอันหน้าต่างจังซี่เด้คือว่าเขียดนะ
บ่
มาเมียบ้านของเฮ
อืม
มาไกล ดูอยู่ นำกันคือว่าเขียด
ครับ
แต่อยู่รุ่นเดียวกันนั่นแหละ กับอันกาฬสินธุ์
อ๋อ มันถึงฮี่อยู่ติ
<laughs> เออได้มาได้เมียอยู่หั่น อัน เลี้ยงขี้เหล็กขายข้างนั้น เลี้ยงขี้เหล็กแล้วก็มักไก่เลี้ยงไก่
อืม
เห็นกันนี่วันที่ ร่วมกัน แล้วกันเพื่อนกูว่า หนังไข่ คนตรงบังนะมาเอาเมีย บ้านน้องฮี เขาไปใน2 กิโลนี่เป็นบ้านน้องพี่เขาบ้านนี่เขาคือไทยเลือด
มันเป็นบ้านใน อ่าในบ้านเย็นๆบ่
แม่นเนี่ย
หลวงพี่เด้ ในบ้านนี้
อันนี้ อันนี้เขาเอิ้นไทยเจริญเนาะ
อันนี้บ้านไทยเจริญอันฟังที่ขามโรงเรียนไปเห็นหมู่บ้านน่ะเป็นบ้านสว่างอารมณ์บ้านผม
อ๋อแม่น อ๋อ
เขาเอิ้นบ้านสว่างอารมณ์ นั่น บ้านสว่าง
ตะกี้ผ่านไปผ่านมาเริ่มออกอยู่เด้ ไม่เห็นไป ว่าไม่ใช่จะเล่นที่ยังแน่ อายุปี 40เจ็ดนะ
11 3 30 3 3เจ็ดนะ หา
นั่นเขาผู้รอมันละ รอสมมันอยู่ในคลิปนี้
รุ่นเดียวกันกับผมพอดีพอดีเลย
ตัวจริง ต้องปกนะ
พอดีกัน
คนเฮามันเฒ่าไปหนาเนาะเนาะ
เดี๋ยว45แล้ว
แต่ว่าหน้าตามันตากแดดไม่ได้เฒ่าเร็วซื่อ
อันนี้กันตัว มันเฮ็ดเวียกคักนะ
ก็ฟ้า
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดอิหยังงานก่อสร้าง
นั่น เอาวันอายุ
คนเฮามันนั่นนี่ตามเวลาตามเวลาเนาะอายุเรียน
โอ้ตำหมูมันจะแซ่บดอกเราซื้อมา กากหมูแซ่บ
นะ
กากหมูแซ่บนะครับ
อากาศมันพอดินเนี่ย
อันนี้เล่นเท่าเราอันนี้นุ่มอยู่เล็กน้อย
น่ากินไก่มาจน <laughs> ตำซั่ว
มันซั่วมันเป็นตำปลา ปลาบ่มี
ตำปลา
อัดคลิปได้ยาว ปานใด
เก็บบอก ได้ประมาณ10 กว่านาที
โทรศัพท์มันเดี๋ยวนี้เฟซ30วินาทีเนาะมัน
อันนี้11 นาทีแล้วเดี๋ยวนี้
พอตัด
อัดมาเนี่ย
นี่ก็ไปหาตะกี้มั้ง
11 นาทีแล้ว เดี๋ยวจัก13ก็พอแล้วล่ะ
คลิปนี้คนอยู่บ่กดไลค์แตกเสี้ยวๆ
จักเบิ่งกัน
เจ้นไก่ตีมานั่งกินตำปลา ไหล
อืม
มื้อนี้เขาก็ตีไก่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวบัดนี้สี
อืม
บ้านบัดนี้
อืม
คนบ้านน้องหิวไปวิทย์ว่ากันศึกษานอกเขา
อ๋อ
เป็นพันกันหลายอยู่เนี่ย แต่ว่าเพิ่นได้เล่นกันเล่นขาในของเขา
ครับผม
เกียรติลูกสันลงท้อง คนอยู่บ้านครับ เมียบ้านของฮีนะครับ มาเมียบ้านของฮี
ครับไปครับ
มาจากที่นั่น
มาอย่างนั้น มาเป็นอะไรครับไก่คนนึง อะไรเดียวเราเจ้าไปคั่วไก่ในบ่ ไก่นั่นเกือบหมากัดกินตายไหม
มาไหมมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเลี้ยงกันเนื้อย่าง <laughs> ตี
เนี่ย
หัวโลดๆเนี่ยตัดผมเลย พี่น้อง